ครับผม เจอกันวันนี้ โอ้ อยู่ ที่เพื่อนเก่าครับ เพื่อนเก่าสมัยอยู่เมโทร <laughs> นานๆได้มาเจอเพื่อนเก่าทีครับ คิดถึงกันครับ หลังจากออกจากเมโทรมาก็หลายปีเลยครับเนี่ย ก็จะได้ซ่อมแคทแต่ละคันนี่โอ้โห แถวโซนภาคอีสานร้อยเอ็ดนี่ก็ไม่ค่อยจะมีกันละครับแคท พอดีทีมงานได้ทำการเปลี่ยน O-ring นะครับแพ control ไป ครับเปลี่ยน O-ring แล้วก็พอดีมีปัญหาตัวยก นี่แหละครับยกไม่ขึ้นนะฮะก็เลยให้ช่วยเขามาช่วยดูหน่อย ไอ้ตัวนี้เป็นรุ่น B ครับเป็นตัว B เป็น B แล้วครับ ไหนๆก็จะเลย ให้ดู ปั๊มตัว B หน่อยครับ ตัวนี้เป็น322ครับ322 BL ครับเป็นตัวบูมยาว นะฮะ322 BL ตัวบูมยาว เดี๋ยวให้ดูภายในกันนิดนึงครับก็เหมือน รุ่น B ทั่วไปนะครับ อันนี้แผงโซลินอยด์1 2 3 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูปลั๊กแวบ pressure นิดนึง อันนี้เป็นวัดแรงดันสูงนะครับ ปั๊มมี2ลูกนะครับเอาถือว่าเป็นตัวบน ตัวนี้วัด ตัวล่างนะฮะตัวล่าง ตัวนี้ก็นี่ครับสาย PRV Power Shift Pressure ตัวที่ผมจับเกียร์อยู่นี่ก็ เป็นตัววัดสัญญาณเกียร์ปั๊มสัญญาณปั๊มไพลอตนะครับเนาะ ก็ฝังตัวอยู่ข้างในนี่เลยแหละครับ นี่ครับ ฝังอยู่ข้างในเนาะ กองครับเปลี่ยนง่ายกองสัญญาณไพลอต ก็เวลาวัดก็ จับเกจ pressure เข้าไปนะครับแรงดันต่ำ ตั้งไปเลยฮะ500 PSI ตำแหน่งวัดก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ตำแหน่งโทษทีฮะตำแหน่งตั้ง สายก็มีเข้า regulator 2เส้น ไอตัวนี้ฮะ สำหรับคนที่ชอบจูนก็มีแค่นี้แหละครับหกเหลี่ยมเล็กๆนี่ฮะเบอร์10ขันเข้าก็จะ ขยับเขยื้อน เร็วเพิ่มมากขึ้นหน่อยแต่เยอะมากก็ไม่ได้ครับ ตัวตั้งลูกหลังนี่ก็ไม่ค่อยจะมีผลถ้าเกิดว่า regulator 2ตำแหน่งนี้ ไม่ดีนะฮะ ก็มีการสึกหรอเยอะครับ รุ่นนี้ก็ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นปั๊มแบบใหม่แล้วนะครับอันนี้เป็นรุ่นเวอร์ชัน2ครับพอคร่าวๆนะฮะ อันนี้ก็ แยกวัดแรงดันสูง ตัวบน นี่วัดตัวล่างนะครับ อันนี้ก็ pressure นะฮะ 4,200 psi ก็มาไล่อยู่หลายวันเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ไล่เสร็จแล้ว ก็เจอ 2-3 จุดนะครับ ก็มีน้องๆเขาใส่สายผิดบ้าง 2-3 เส้นนะครับพอดีก็ได้ part book จากทีมงานบริษัทเมโทรแคทเก่าเพื่อนเก่าส่งมาให้ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับสำหรับ ทีมงานจาก ค่ายนครสวรรค์นะครับ หัวหน้าฤทธิชาญชัยหรือช่างเปิ้ลนะครับ ช่างเปิ้ลสังกัดช่างทวัฒน์ เมโทรแคทเดิมนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาที่ศูนย์นครสวรรค์นะครับ ช่วยส่งเอกสารต่างๆมาให้ ทีมงานค่ายสองสังหารในไล่สาย จุดที่เจอสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือฝานี่แหละครับ ฝาตรงที่บูม2ฝาล่างนะครับฝาล่างของบูม2เนี่ย บูม2ฝาล่าง ก็จะมีสปริงแล้วก็มี spacer นะครับ spacer รองสปริงอยู่ตัวหนึ่ง พอดี น้องๆเขาทำหายนะครับ พอประกอบเข้ามาก็เลยทำให้บูม2ไม่ทำงาน อาการเบื้องต้นก็คือบูม1ทำงานได้ปกติครับ แต่บูม2ไม่ทำงาน ก็เลยกลับมา ไล่ระบบใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูตำแหน่งบูม2นะครับ ตัวในสุดนี่เลยครับ โน่นนะฮะ นะครับ นี่ครับ ตัวในสุดนี่นะฮะ ตัวนี้จะมี spacer ลองถ้าเราดูตาม part book ก็จะเป็นหน้านี้เลยครับ370 370กับหน้า371ตัวนี้นะครับเบอร์16เบอร์16นะครับ spacer แล้วก็ ถัดมาก็เป็นสปริง2เบอร์นี่นะฮะ เบอร์15กับเบอร์16นะครับเป็น spacer ชุดนี้เป็นชุดบูม2วาล์ว GP Control นี่แหละฮะ A นี่แหละครับ ไอ้ตำแหน่งนี้นะครับเป็นตัวรองสปริง ก็เลยให้ช่างกลึงนะฮะช่าง สร้างขึ้นมาใหม่นะครับสร้างขึ้นใหม่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับเป็นตัวเล็กๆเป็น spacer รอง นี่ฮะตามแบบนี้เลยก็ใส่เข้าไป ทดสอบการทำงานก็ จบบริบูรณ์ อันนี้ก็เป็นวงจรนะครับ วงจรสายไฮดรอลิก ของรุ่น B นี่ครับก็ทำการไล่กันอยู่หลายวัน <laughs> ก็เนื่องจากว่านี่แหละครับไอ้สายเล็กๆในแคทเขาก็จะออกแบบมาไม่ค่อยจะ เหมือนยี่ห้ออื่นเท่าไหร่เนาะ เป็นลักษณะภาพตัดอย่างนี้นะฮะ นี่แหละครับระโยงระยางรวมทุกสายไว้ในหน้าเดียวนี่เลยครับ หน้าที่302นะฮะ302นี่ฮะ ก็ต้องไล่กัน2 วัน 3 วันเหมือนกันนะครับ ก็จะเพราะว่า ก็จะขยับขยายแต่ละข้อต่อนะฮะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้ววันนี้ ภารกิจชี้เป้าไม่ได้ชี้เป้าเฉยๆแล้วครับต้องช่วยเด็กๆด้วยเพราะเด็กก็ติดงานเยอะ320 BL อันนี้ดู ได้ครับดูได้ใกล้เคียงกัน นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจ ในการไล่ระบบ ตัวยกไม่ทำงาน นี่นะฮะ โครงสร้างของปั๊ม ให้ดูอีกนิดนึงฮะ ถ้าใครอยากจูนก็ตรงนี้เลยครับ น่าจะเป็นหกเหลี่ยมเบอร์3ปรับแต่งก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ เพราะเป็นรุ่น เก่าๆมากแล้ว เพราะว่ารุ่นนี้ถ้าผมจำไม่ผิด3รุ่น B นี่แหละฮะ A B C D B C ผมอยู่บริษัทเมโทรก็มีรุ่นนี้แล้วก็เริ่มมีรุ่น D กระบอกดำเข้ามา A B C D D Dog ก็เลยได้ออกมา เนื่องจากช่วงนั้นภารกิจบ้านเมืองเราก็ย่ำแย่นะครับ มีการปลดคนงานก็เลยได้ออกจากบริษัทเมโทรมา <laughs> ตอนหลังๆก็มาซ่อมรถรุ่นแรกๆกันไปแล้วครับ รุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น5แต่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นน้องๆลูกหลานทางบริษัทเขาจัดการ ครับผมก็ ปิดท้ายกันตรงนี้นะครับ ปั๊มไฮดรอลิกแคตเตอร์พิลล่าขอบคุณ FC ทุกคนที่ ช่วยติดตามค่ายสอสังหารมาตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กด แชร์บ้างนะครับ ผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม